สวัสดีครับ จากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับ หรือเซียนนาผู้พารวยนะครับ เอาก่อนจะไปดูว่าอาจารย์นครเพ็ญมักตัวใดชอบตัวใดนะครับ เป็นการชอบส่วนตัวนะครับกะก่อนจะไปชมกับฝากคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาดังต่อไปนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนในการทำผิดกฎหมายใดทั้งสิ้น ด้วยความปรารถนาดีจากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวย หรือเซียนนาผู้พารวยนะครับเอาบัดนี้ คือว่าอาจารย์นครเพ็ญก็สิสรุปนะครับ ก็คือสรุปให้เบิ่งเท่านึงแล้วล่ะนะครับ อันนี้เป็นชุดล่างนะครับ ชุดล่าง ชุดล่างนี่วิ่งเก้านะครับ ล่างนี่วิ่งที่เลขเก้านะครับ แรกๆอาจารย์นครเพ็ญให้4ชุดนะครับ แต่ว่าคัดเหลือ2ชุดนะครับ53นี่ก็งามนะครับ ก็เป็นเลขดังอยู่นะครับ แต่ว่าก็คัดให้โลกเหลือหน่อยลงนะครับ หรือว่า FC มัก53ก็จัดนะครับ แต่ว่าอาจารย์นครเพ็ญคัดให้เหลือ ตามที่จริงนี่ให้เด่น3 39นะครับ กับ19นะครับ เลข9ให้อยู่หลักหน่วยนะครับ แต่ว่าอันนี้มันมาตามสูตรนะครับ มาตามสูตรนะครับ มันก็เลยเป็น93นะครับ แต่ว่าก็ให้กลับไว้นะครับ ก็คือให้เหลือ93นะครับ อันนี้เป็นนี่ครับชุดนี้เป็นชุดที่มาตรงนะครับถามาคือมาตรงนะครับ มี4ชุดนะครับที่15 19 35 39นะครับ แต่ว่าอาจารย์นครเพ็ญก็เลือกลอตเตอรี่ก็คือเลือกชุดนี้นะครับ คัดลงให้เหลือ2ชุดนะครับ ก็คือให้เป็น39นะครับ3มักที่สุดคือ39นะครับกับร่องก็คือ19นะครับ19จากนครเพ็ญนะครับ เป็น19นะครับ สำหรับชุดล่างนะครับ ชุดบนนะครับ ชุดบนก็คือเป็นชุดนี้นะครับ อันนี้คือชุดบนนะครับ บนให้วิ่ง4วิ่ง4นะครับหลักร้อย9กับ0นะครับ บนให้วิ่งที่เลข4นะครับ ก็คือจากหลายๆชุด ก็คือให้เหลืออยู่2ชุดนะครับ เหลือ48 40นะครับ แต่ว่าชุดนี้ก็งามนะครับ FC ชุดนี้งามนะครับ แต่ว่ามันบ่เข้าในตัวเด่นในชุดเด่นนะครับ เพราะว่าชุดเด่นมันสิเป็นหลักหน่วยบนเลขคู่นะครับ เป็นเลขคู่นะครับ เลขคู่ก็มีได้แค่8กับ0นะครับ เป็นเลขคู่นะครับ คือ8กับ0นะครับสำหรับตัวนี้เป็นเลขคี่หรือว่า FC มักก็คือเอาเลข4ไปทางท้ายนะครับ ก็คือเป็น74นะครับ แต่ว่าวันนี้หลัก10มันบ่มีเลข7นะครับ เลข7มันมีแค่อยู่หลักหน่วยนะครับ หรือว่า FC มักก็จับตามนี้นะครับ แต่ว่าสำหรับอาจารย์นครเพ็ญก็คือมักชุดนี้นะครับ FC มักชุดนี้นะครับ040กับ940นะครับ อันนี้เป็นชอบส่วนตัวนะครับมี FC มักนำบ่นะครับ ก็คือเป็นการชอบส่วนตัวนะครับก็สำหรับถามว่าเป็นอยู่ของชุดสี่หางอันตรายนะครับ ก็คือชุดสรุปชุดสุดท้ายนะครับ ก็คือมันสิมาเป็นนี่นะครับ FC เป็นชุดนี้นะครับ เอฟซีมักบ่นะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับ อันนี้คือเป็นแนวทางที่ว่าอาจารย์นครเพ็ญมักตัวใดที่สุดนะครับ ก็คือมักแบบนี้นะครับ เอฟซีมักนำก็จัด ถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปนะครับ เพราะว่ามันเป็นสูตรคำนวณนะครับ เป็นสูตรคำนวณนะครับ ถ้าที่ให้มักที่สุดอาจารย์นครเพ็ญสิมักตัวนี้หลายกว่า 19 นะครับ เพราะชอบ 39 นะครับ นี่เป็นความชอบส่วนตัวคือ 39 นะครับ สำหรับล่างก็คือ ชอบตัวนี้นะครับ ชุด 040 กับ 940 นะครับ ชอบส่วนตัวนะครับ เอาเพียงในเอฟซีได้เบิ่งแล้วนะครับ ชอบมักนำบ่นะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับ เอาท้ายนี้อาจารย์นครเพ็ญก็ขอบคุณเอฟซีที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ท้ายนี้อาจารย์นครเพ็ญก็ขอให้เอฟซีโชคดี สวัสดีครับ